สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับเป็นไงบ้างครับเดินทางไปเป็นไง
เหนื่อยมากรถติด
รถติดมากค่ะ
ใช่
อืม
แล้วก็ อยากจะทราบรายละเอียดรถที่สนใจรุ่น EX ปี2003พอจะบอกรายละเอียดได้คร่าวๆได้ไหม
เลยได้ไหมคะ
อ่าตัวของสีบอลเนาะ
ใช่ค่ะ
ชอบสีบอลกันเนาะ
ใช่ค่ะสนใจรุ่นนี้
<laughs> ตัวรถของผม เนาะ อ่า <laughs> ตัวรถของผมเนี่ยรุ่น EX ปี2003เนาะ City Toyota คือตัวเนี้ยเนี่ย ผมเป็นตัวลูกรักผมเลยนะครับ
อ่า
ผมดูแลรักษามานานมากกว่าจะตัดสินใจขายได้เนี่ย ทำใจอยู่เยอะนะ <laughs> โอเคเนาะส่วนของรายละเอียดรถเนาะก็จะมี รถผ่านการดูแลมาอย่างต่อเนื่องตลอด2ปีเลย
อ่า
แล้วก็ มีของตัว เราได้เปลี่ยน ยางล้อรถ
อืม
สี่ล้อสี่เส้นเลย
อ่าเปลี่ยนมากเลย
เปลี่ยนใหม่เลยซึ่งเป็นยางล้อรถดีมากเลยนะ เบรกเอียดเอียดเอียดเลย <laughs> อ่า
เอ
โอเคส่วนก็จะเป็น อีกอันหนึ่งก็จะเป็น ประกัน
อ่า
ประกันยังเหลือ อีก3 เดือน
ค่ะ
อืม
ใช่
เป็นประกันอะไรคะ
เป็นประกันอุบัติเหตุครอบคลุมชั้นหนึ่งเลย
อ่า
นะ เนาะ <laughs> ส่วน อืม ผมจะขอเสนอราคา เลยเนาะที่270,000
อ่ะ
เจ็ด
โอ
สูงไปไหม้
อ๋อนั่นน่ะสิ
สูง ราคาสูงมาก งั้นขอไปดูสภาพรถก่อนได้ไหมแล้วก็เช็ค สภาพรถขอลองก่อนว่ามันคุ้มกับราคา270,000หรือเปล่า
ขอลองดูรถ ขอเทสรถหน่อย
ได้เลยครับ <laughs> โอเค เราจะ ไปดูรถของจริง
โอเค
เป็นรถเทสรถกันเลยเนาะโอเค
อืม
เลย อ่าจากการไปดูรถมาแล้วเนาะ test ก็มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีนะโอเคเลย
อืมโอเค
แบบสนใจจริงๆสนใจรุ่นนี้จริงๆอะค่ะแบบลดได้อีกไหมคะ
สวยนะ <laughs> อ่าถามว่าลดได้อีกไหมเนาะ
เออ
อ่า เราเสนอไปที่270,000เนาะ เอาเป็น260,000แล้วกัน
160,000
ก็ยังสูงไปเพราะว่ามันมีรอยถลอกข้างหลังแล้วก็เบาะเก่าฟิล์มลอกแต่ว่าสนใจขอที่240,000ได้ไหม
อืม อืม
240,000 หรอ
สองพันสี่
อืม เป็น255,000แล้วกัน
แสน
ห้า
แต่ว่า
เวลาเดียวก็มีเสียงนะแบบ
ใช่
ขออีกหน่อยมาไกลด้วยนะ
ใช่มาไกลเหนื่อยมาก
เออ
นะ
สองแสนสี่คือเซ็นเซ็นเลยแล้วก็
ขอ วันนี้
เซ็นวันนี้แล้วก็สนใจจริงๆแบบลดไม่ได้อีกเหรอแบบอยากได้
มาไกลถ้าได้รถวันนี้ก็ดี
ใช่
เป็น250,000ได้ไหมครับ
สองแสน
ผมลดให้อีก5,000
หมื่น
เป็นราคาสูงตีมาเลยนะ
อืม อยากได้สัก24,000
240,000
เอ้ย242,000อ่ะ
<laughs> โอเคเนาะ242,000เอาเป็น ถ้าเกิดผมเสนอราคาที่สูงขึ้น แล้ว รถออกมาสภาพดีเอาไปซ่อม ตรงที่ไม่ผ่านพวกคุณรู้สึกไม่ดีเนี่ยเป็นเสนอราคาไปที่270,000อ่ะพวกคุณจะยอมรับได้ไหมหรือว่ายังจะเป็น200,000เหมือนเดิม
ก็ยังสูงไป
อืม
270,000
แต่ถ้าเกิดพวกคุณเอาไปซ่อมเนี่ยยัง ราคาจะสูงกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าผมสามารถเข้าสู่แล้วก็ผมเป็น dealer กับศูนย์นะคือเป็นลูกค้าประจำเนาะก็จะมีส่วนลดของราคารถตรงนี้ให้ได้
อืม
อืม
เดี๋ยวเราไปทยอยซ่อมกันเองก็ได้ขอที่ 240,000
เออ สองแสน
240,000เลยเหรอ
242,000ก็ได้อ่ะ
2,000ลองสี่2,000เนาะ อ๋อ
คุณคิดว่าไงแบบเซ็นให้เลย
2,000
กลางๆสำหรับคุณคุณคิดว่าที่เท่าไหร่
248,000เนาะคือราคารถแล้วอะตรงเนี้ย คือผม ต้องลงอีกเหรอ
เพราะมันก็หลายอย่างนะคะแบบ
ใช่แก้หลายอย่าง
สอง
งั้น245,000 กลางๆเลย
เออ กลาง
ระหว่าง240,000กับ250,000กลางๆแล้วเดี๋ยวเซ็นให้เลยวันนี้ เซ็นสัญญาเลย
ๆอืม
245,000เนาะ โอเค
โอเค
เซ็นสัญญากันเลย
ไม่เซ็น
ได้ ขอบคุณค่ะ